F สิบหก Fighting Falcon หรือที่หลายประเทศรู้จักในชื่อไวเพอร์คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกด้วยความคล่องตัวสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพการรบที่พิสูจน์มาแล้วในหลายสมรภูมิตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน F สิบหก ยังคงเป็นเสาหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทย การออกแบบและพัฒนาประมาณ หนึ่ง นาที F สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยแนวคิดหลักคือการสร้างเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบาราคาย่อมเยา แต่สามารถตอบสนองการรบสมัยใหม่ได้ด้วยการออกแบบปีกแบบ Delta Wing ผสม และโครงสร้างที่ลดน้ำหนักลงทำให้เครื่องบินนี้มีความคล่องตัวสูงมาก คุณสมบัติเด่นอีกอย่างคือระบบ Fly by Wire ซึ่งเป็นระบบควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์แทนการใช้สายเคเบิลและกลไกแบบเก่าทำให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ศักยภาพด้านอาวุธและสมรรถนะประมาณ หนึ่ง นาที สิบห้า วินาที F สิบหก สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเกือบมอกสองหรือมากกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร และมีรัศมีทำการรบที่ยืดหยุ่นด้านอาวุธ F สิบหก ติดตั้งปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมจุดติดตั้งอาวุธมากกว่า เก้า ตำแหน่งรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมรอมรวมถึงอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นเช่น เจ ดี เอ็ม และ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า ปุริกทำให้เครื่องบินลำเดียวสามารถทำได้ทั้งภารกิจคุ้มกันทางอากาศและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การใช้งานทั่วโลกประมาณ หนึ่ง นาที จนถึงปัจจุบันมีการผลิต F สิบหก มากกว่า สี่พันหกร้อย ลำ และประจำการในกองทัพอากาศกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก เช่น สหรัฐอเมริกา อิสราเอล เกาหลีใต้ ตุรกี และไทย F สิบหก เข้าร่วมในหลายสมรภูมิสำคัญ เช่น สงครามอ่าวเปอร์เซีย การปฏิบัติการในคาบสมุทรบอลข่าน และปฏิบัติการปราบปรามการก่อการร้ายในตะวันออกกลางความสำเร็จเหล่านี้ยืนยันให้เห็นถึงความทนทานและประสิทธิภาพที่ไม่เสื่อมคลาย F สิบหก กับกองทัพอากาศไทยประมาณ หนึ่ง นาที ประเทศไทยได้รับ F สิบหก ล็อตแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และปัจจุบันยังคงใช้งานอยู่ในหลายฝูงบินกองทัพอากาศไทยได้ปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ให้ทันสมัยเพื่อยืดอายุการใช้งานและทำให้ F สิบหก ของไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งการคุ้มกันน่านฟ้าและการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับประเทศพันธมิตรสำหรับประเทศไทย F สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐ และการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านความมั่นคงของชาติ บทสรุปตำนานที่ยังไม่สิ้นสุดประมาณ สามสิบ วินาที แม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเข้าประจำการแต่ F สิบหก Fighting Falcon ยังคงยืนหยัดเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลกด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและประวัติการรบที่น่าประทับใจตำนานของเหยี่ยวนักล่าลำนี้ยังคงดำเนินต่อไปและจะยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน